สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปจีบ
วันนี้เราจะไปจีบ
ผู้ชายกันนะคะ
ผู้ชายกันนะคะ
โดยใช้เสียงนี้นะคะ
โดยใช้เสียงนี้นะคะ
จะเป็นไงไปดูไป
จะเป็นไงไปดูไป โอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลครับได้ไหมครับอม
อ่ายังไม่ได้เล่นอ่ะเรารีบกดเข้ามาเฉยๆ
อ๋อโอเคครับ
หาห้องใช่หาห้องคุยไปมั่วๆขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะมันเย็นแล้วเราเล่นมาพักหนึ่งละ
อ๋อ โอเคครับ
อ่าแล้วอะไรอะไรหาเพื่อนเล่นอยู่เหรอ
ครับเหงาครับ
อ๋อเราก็เหงาเหมือนกันบังเอิญนะเนี่ยเราเหงากันเราเหงากันทั้งคู่เลย
ชื่ออะไร ไม่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมิ้นท์นายอะ
ชื่อฟัดครับ
อะไรนะ
ฟัดฟัด
ทัดหรือว่าพัดหรือว่าผัก ไหนผักบุ้งผักหรือว่าผักพัดเหรอ
ฟัดฟอฟันไม่ให้อากาศเราเลย
อ๋อฟัด อ๋อฟัดเคฟัด
ครับ
เหงาก็แปลว่าไม่มีแฟนนะดิ
อายุเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีไม่มีครับ
อะไรนะอายุเหรอลองเดาจากเสียงดูดิลองเดาดูลองเดาดู
แค่ สิบหกสิบเจ็ดมั้ง
ประมาณนั้นแหละสิบแปดสิบเก้านู่นแหละ
อ๋อ เล่นในคอมใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราเหงาเราไม่ค่อยได้เล่นเราเลยเข้ามาแบบหาแบบกดย่านคนชิลอะไรเงี้ยเหงาเหมือนกันไม่มีคนคุย
บ้านอยู่ไหนอะ
บ้านเหรออยู่กรุงเทพ
ใช่ แถวไหนอ่ะ
แถวอืมถ้าบอกมันรู้เลยดิเอากว้างๆก็ได้แถวรังสิตย่านรังสิตใช่ใช่แต่ก็ไม่บอกว่าตรงจุดไหนมาหาเอาเองถ้าอยากเจออะ
อ๋อ ไม่ เราทำงานอยู่
ทำงานอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่อยู่ใต้อยู่ใต้
อ่ะแล้ววันนี้ไม่ทำงานเหรอ
เพิ่งออกเอง
อ๋อหมายถึงเลิกงานนะนะหรือว่าออกงานอ๋อเอาลาออกทำไมอ่ะ
ลาออกอ่ะ ออกออก พักมั่ง
เอ้าทำไม
ใช่
แล้วมันไม่เป็นผลเสียเหรอลาออกงานอ่ะ
ไม่มันเราทำงานนานแล้วอะ
อ๋อโอเค
อยากพักมาค่อยหางานใหม่
โอเคครับ สู้ๆนะ
ครับผมขอบคุณครับรีบรีบไปไหนเนี่ย
อืมไม่ได้รีบอะแต่อาจจะขี้เกียจเล่นมากกว่า
ให้ให้วาร์ปได้ไหมอะ
วาร์ปเหรอเรากลัวมันจะเร็วไปแล้วแบบกลัวนายเห็นแล้วแบบนายเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ชวนเล่นไง
เอาจริงอ๋อหมายถึงว่าเฟซเหรอ
ไม่ ใช่ไอจีไม่รู้
อ๋ออ๋อไอจีเราไม่ค่อยได้เล่นเลย
อ๋อให้เฟซก็ได้
กลัวให้แล้วแบบนายจะเปลี่ยนใจอะกลัวให้แล้วนายจะเปลี่ยนใจกลัวให้แล้วนายจะไม่คุยกับเรา
ไม่ ไม่คุยคุยคุย
เอาจริงต้องรอคุยแบบต้องรอคุยกันสักพักต้องรอคุยกันสักพักก่อน
ไม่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 เชื่อเราดิ
เอาต้องต้องคุยกันสักพักก่อนไง
โอเคไม่เถียง
ไอเสียงแมวเราร้องนายได้ยินไหม
กินข้าวยังเนี่ยเล่นเกมอะ
อ๋อยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวว่าจะไปกินอ่ะนายไปกินด้วยกันไหมล่ะ
เพิ่งกินเสร็จอ่ะ
อ๋อจบเลยงั้นก็ไม่ได้ไปกินด้วยกันละ
กินในใจอยู่แหละ
อ๋อมากินในใจใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มุกเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
<laughs>
เหงาจริง
อ๋อเหงาเหมือนกัน
มีแฟนยัง
ยังไม่มีไม่มีครับบ้านนายบ้านบ้านนายเลี้ยงไก่ไหมบ้านนายเลี้ยงไก่ไหมเมื่อกี้เราได้ยินเสียงไก่
เรียนอยู่ ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
ตัวอะไรเมื่อกี้ที่ติ๊กติ๊กติ๊กกลับมาคือนกเหรอ
ไก่ไก่คน
นายไม่ได้ยินเสียงที่บ้านนายเหรอ
แต่เราไม่ได้เลี้ยงไงอยู่อยู่นอกบ้านหน้าบ้าน
อ๋อคือไม่ไม่ใช่ไก่บ้านนาย
ใช่
อ๋อ นายรู้ปะขนาดไก่ยังมีเล้าแล้วเธอเราไม่อยากมีเล้าบ้างเหรอ
อันนี้
อยากมีไหมอยากมีไหม
อยากนะ
อ๋ออยากเฉย
อ๋อ ก็ถามเองนี่นะไม่มาเที่ยวใต้มั้งเหรอ
ไม่ค่อยได้ไปเลยนายยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนเลย
เธอน่ารัก
<laughs> โอเค
เอ๊ะ
ได้ได้ได้โอเคได้ผ่านผ่าน
เออเด็ก
แล้วนายทำอะไรอยู่อ่ะ
คุยกับเธอไง
อ๋อเฮ้ยจบเลยนึกว่าจะบอกว่ากำลังเตรียมตัวมาหา
เออเสียใจอ่ะ
ไม่รู้ไม่เชื่อใจพูดไปงั้นแหละ อะไรของนายอะนายหัวเราะอะไรเมื่อกี้นายยังบอกเหงาอยู่เลยทำไมตอนนี้นายหัวเราะยาวๆแหละเมื่อกี้นายบอกเหงาอยู่เลยตอนนี้ไม่เหงาแล้วใช่ไหมล่ะอ๋อ
ไม่ คุยกับเธอหาย ใช่เป็นน่ารักคุยด้วย
เรารู้ได้ไงเรานายเราเราไม่น่ารักหรอก
ฟังเสียงก็
จริงๆไม่เกี่ยวเสียงมันมันก็แค่เสียงสุดท้ายมันก็ต้องใช้เวลาทำความรู้จักหลายๆอย่างมันไม่ใช่แค่เสียงหรอกคนเรามันก็ต้องหลายๆอย่างดูหลายๆอย่างดูทุกอย่างเลยดูอะไรนะ
มันก็ ดูไล่ก่อนเดียว ดูอะไรก่อนเดียว
ดู ดูนายอยากดูอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
จบเลยผิดหวังผิดหวังนึกว่าจะตอบได้แบบจบเลย
ไม่ ที่เธอไม่ให้มาไอจีอ่ะ
อ๋อเรายังไม่กล้าให้เพราะว่าเรากลัวนายหายไปไง
จะหายได้ไงไม่ใช่ผีนะเธอ
เราเซ็งมากเลยอะโทรศัพท์เราเสียนาย
เอาของเราไปใช้ไหมอะ
ไม่ไม่มันใช้ได้แต่ที่มันเสียที่ว่าก็คือมันไม่มีเบอร์นายอะ
เดี๋ยวพิมพ์แบบ
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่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 เป็นไร อย่าอย่าพิมพ์มาเมื่อวานเราไปโรงพยาบาลมา
อืมแล้วก็
อืมเราเราไปตรวจเลือดมาแต่ว่าไม่เจออะไรเลยแล้วก็ไปตรวจหัวใจมาด้วยแต่ว่าเจอเราเจอเธออยู่ข้างในอะ
เจอได้ไงเนี่ย
หมอเอ็กซเรย์แล้วให้ดูแล้วมีเธอนั่งอยู่ข้างในใจเราอะ
มีหัวไหมอะ
ไม่มีไม่มีจะมีผัวได้ไงโสดถ้าเรามีผัวเราจะมาคุยกับนายทำไมอะ
แล้วมีผัวมาคุย
เอาหนีผัวมาคุยมีด้วยเหรอผู้หญิงที่หนีผัวไปคุยคนอื่น
มีมีมี
อ้าวเหรอนายนายเคยเจอปะ
มีเคย
อ๋อเคยเจอจากตัวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเคก็ถือว่าเราแบบเป็นบทเรียนความสวยของเราแล้วกันเนาะแต่ว่าไม่ใช่เราแน่นอนอะเรารักเดียวใจเดียว
ชื่อ จ๋า
นายนายเลี้ยงแมวปะ
เลี้ยง
ใช่เหรอจริงดิ
จริง
งั้นนายเตรียมตัวเอาแมวนายไปทิ้งเลย
ทำไม
เพราะว่าเราอ้อนเก่งกว่าแมวนายอีก
แม้ว่าเราไม่อ้อนอ่ะ
ก็นั่นแหละก็เอาไปทิ้งเลยเราอ้อนเก่งกว่าแมวนายเยอะแบบอ้อนแบบอืมแบบอ้อนแบบอ้อนเลยอะ
ลองลองอ้อนดูดิ
ไม่เอาเขิน
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอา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 เขินไม่เอา
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่ทำแล้วเขินแล้วไม่เอาเปลี่ยนเรื่อง
แบบนี้ไม่ได้เหรอ ร้องเพลงฟังหน่อยดิเสียงเพราะ
ไม่พอร้องเป็นแต่ว่าไม่อยากร้องเขิน
มีแต่หัวใจกับไข่ ไก่
อะไอ้นายเมื่อกี้นายบอกมีแต่หัวใจกับไข่นี่เรานึกไปไข่
ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
ไม่ใช่
มันทะลึ่งนะเราเนี่ย
เขาพวกเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ
ไม่หมายถึงไข่อะไร
ฟังก็รู้ฟังก็รู้
นายดูดอะไรอ่ะ
ดูดน้ำ
โอ้เราก็ดูดเป็นนะ
ใครๆก็ดูดเป็นใช่ไหม
ใช่ก็ดูดน้ำไง
ใช่
ใช่
โอเค
ไปเราเราว่าเราต้องไปกินข้าวแล้วเนี่ยอะไรนะ
ทำไม ไม่ให้วัดจริง
อะไรนะอ๋อยังไม่เห็นนายนายอยากจีบเราเหรอ
รับรับเพื่อน เออเราเราให้ของเราก็ได้
อะไรนะรับเพื่อน
ใช่
เฮ้ยไม่ไม่ยังยังยังไม่เอาเราต้องแบบแฟร์แฟร์ เราต้องให้พร้อมกันแต่ตอนนี้ยังเราต้องคุยกันไปก่อนโอเคไหม
อ๋อ ไม่
เดี๋ยวเราให้พร้อมกันเราต้องคุยไปก่อนเผื่อสักวันเดี๋ยวนายหายทำไงนะโอเคไหม
หายไปไหนล่ะ
ต้องดูให้แน่ใจก่อนโอเคไหม
ถ้าไม่ชัดถ้าไม่ชัดก็ดู
เดี๋ยวรับเพื่อนไว้เดี๋ยวไว้เจอกันโอเคไหม
โอเค โอเคครับ
โอเค
เสียงน่ารัก
นั่นแหละงั้นเราไปกินข้าวอะไรก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ
กินข้าวให้อิ่มครับโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
กินข้าวให้อิ่มครับ
อ๋อโอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับไม่หิวข้าวแล้วกินนายแทนได้ไหม
มาเลยแก้ผ้า
ไปแล้ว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 นายนายเราถามนายก่อนไป
ถามว่า
ถ้าสมมติสักวันนายรู้ว่าเราแบบเป็นใครแบบเป็นยังไงนายนายจะนายอยากโกรธเรานะ
ไม่โกรธครับ
ถ้าสักวันนายรู้ถ้าสักวันนายรู้ว่าเราเป็นใครนายไม่โกรธเราใช่ไหม
ไม่โกรธครับ
ไม่โกรธนะถ้าสักวันนายแบบนายนายรู้จักว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยนายอาจจะโกรธเราก็ได้นายไม่โกรธใช่ไหม
เรื่อง ไม่โกรธครับ
นายจะไม่โกรธเราใช่ไหม
ครับ
โอเคครับโอเคเราไปแล้วกินข้าวก่อน
โอเคโอเค
เจอกันไปแล้วนะ โอเคครับ โอ้ย